สวัสดีค่ะ เอาใหม่เนาะเมื่อกี้
ได้เดี๋ยวถามดูก่อน
สัญญาณไม่ดีนะคะ เน็ตไม่แรงเนาะก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะว่าอย่างที่บอกนะคะ วันนี้เนี่ยนกมาเป็นในส่วนของ Honda Smart IDOL นะคะ ของเรามีกันทั้งหมด มีฝ่ายขายห้านะคะ แล้วก็มีน้องช่างอีกสองนะคะ มีใครบ้างเดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่า แนะนำตัวนิดนึงค่ะทักทายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับผม
ไม่ได้ยินไปใกล้ๆเลยชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับผมกิตครับจากสุกิจมอเตอร์สุราษฎร์ธานีครับ
อ่าอันนี้น้องกิตนะคะ จากสุกิจมอเตอร์สุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ
ท่านที่สองค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับติ๊กครับกิติศักดิ์นะครับ จากอริยมอเตอร์ครับ
อ่าอันนี้กิติศักดิ์เนาะจากฝ่ายขายใช่ไหมคะเป็น
ครับสงขลาครับ ฝ่ายขายครับ
Smart IDOL นะคะ
เช่นกันครับ
น้องช้างครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนัทจากธนาคารพาณิชย์หาดใหญ่ครับ
อ่าอันนี้น้องนัทจากพิธาพาณิชย์หาดใหญ่นะคะ ตอนนี้อ่ามีอีกอีกสามท่านนะคะ ตอนนี้ยืนประจำจุดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปหากันอีกทีนึง แต่ว่าก่อนอื่นเนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว pan ไปนิดนึง อันนี้นะคะเป็นอ่า Cub House นะคะ เป็นร้านรูปแบบใหม่ของทาง Honda เรานะคะ ที่จะสร้าง community นะคะให้กับลูกค้าทุกท่านเนาะ ได้มาพบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นร้านที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด นี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันที่บูธต่อไปกันนะคะ ว่าในงานเรามีอะไรบ้าง ฝั่งนี้เลยค่ะ อ่าฝั่งนี้เป็นมุมโชว์ของรถอ่ารีเบลนะคะ เราเอามาโชว์ทั้งในรุ่นของ สามร้อยซีซีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้เลยเป็นอ่ารถโชว์ของ Rebel ห้าร้อยซีซีนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมชุดแต่งนะคะ จัดเต็มมากๆเลยที่ชนะการประกวดอ่า Idea Challenge นะคะ เมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะอ่าเดี๋ยว pan มาฝั่งนี้เลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาหาน้องน้องพริตตี้คนสวยของเรานะคะไปใกล้ฝั่งนี้เลยจ้ะ อันนี้นะคะเป็นตัวสกูปปี้ตัวใหม่ใช่ไหมคะสกูปปี้ตัวใหม่นะคะ เราเปิดตัวในงานเนาะอ่าวันเพจนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา อันนี้เป็น all new เลยนะคะโฉมใหม่ทั้งคัน เครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ ได้ข่าวว่ารองรับระบบไฮบริดด้วยนะนะคะ ใครที่ยังไม่อ่ายังไม่ได้มาสัมผัส ถ้ามีเวลานะคะ เรายังเหลือเวลาจากนี้จนถึงวันที่ เก้า มาสัมผัสกันได้ เราจะมาเห็นสกูปปี้นะคะที่มี แอล อี ดี เนาะโปรเจคเตอร์ไฟสว่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้เลย มาดู เอ ซี Socket กัน อ่ะมาด้านนี้เลยค่ะ แพนตรงนี้นิดนึง อ่า อันนี้ตรงที่น้อง อ่าเขายืนอยู่นะคะ เป็น เอ ซี Socket นะคะ สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ทำให้ง่ายต่อการเดินทางมากขึ้น ไปที่หน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงค่ะ ตรงส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ อันนี้ให้ในส่วนของ แอล อี ดี เอ่อ ในส่วนของดิจิตอลมาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้สังเกตเห็นมันจะมี Eco มาให้นะคะ อันนี้จะช่วยให้เวลาเราขับขี่เนี่ยรู้ว่าเราสามารถที่จะแบบประหยัดน้ำมันได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขับขี่ไปแล้ว สัญญาณไฟ Eco สว่างขึ้นนะคะ เป็นสีเขียวนั่นแปลว่าเราอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้สูงสุดถึง หกสิบสองจุดห้า กิโลลิตรเลยนะคะ ประหยัดมากๆเลยนะคะ อ่ามาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นิดนึง อันนี้ในส่วนของ idling stop นะคะ ช่วยในเรื่องของการหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ที่รอบเดินเบานะคะ จะช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียน้ำมัน ไม่ต้องสูญเสียพลังงานเวลาที่คุณติดไฟแดงนะคะรถมันจะอยู่ในโหมด ในโหมด standby นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้รถต่อเนี่ยสามารถบิดคันเร่งแล้วก็ไปต่อได้ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เลยนะคะ Alternator Starter ซึ่งแบรนด์เราน่าจะเป็นแบรนด์เดียวนะคะ ที่นำระบบนี้นะคะมาใช้กับรถ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ตัวนี้ Alternator Starter ช่วยในเรื่องอะไร เป็นระบบสตาร์ทเงียบค่ะ เสียงจะเบามากเวลาที่คุณสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ดียังไง ตัวนี้มันจะช่วยทำให้แบบเราประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า สอบถามได้นะคะพอดีลูกค้ามา โชว์ลูกค้านิดนึง <laughs> ค่ะ
อ่ะคุยต่อครับ
ค่ะ ของพี่มาเที่ยวงานมากับคลับหรือว่าเข้ามาเองคะ
เข้ามาเองครับผม
เข้ามาเองเลยใช่ไหมคะ สนใจรถรุ่น Scoopy i All New ของเราไหมเอ่ย อ๋อ มาดูรีวิวนะคะ ตัว ห้าร้อยหรือสามร้อยคะลูกค้า ห้าร้อยใช่ไหมคะ ตอนนี้แบบยอดจองถล่มทลายเลยค่ะ ยังไงแบบรีบจองนะคะ <laughs> ค่ะ
ตัวนี้เก่าอยู่ตัวเก่าอยู่
อ๋อ ใช้ตัวโฉมโฉมเดิมอยู่ใช่ไหมคะ ของพี่เป็นขอบ สิบสอง หรือว่าขอบ สิบสี่ล้อซี่เอ่ย
ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ เป็นตัว
แต่
เรื่องของ
ขับสิบสองอ่ะพูดง่าย
อ๋อ ค่ะ ถ้าตัวล้อซี่จะเป็นขอบ สิบสี่ นะคะ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบสอง ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมเก่า ถ้าเกิดเปลี่ยนใจอยากใช้ตัวใหม่ยังไง ลองติดต่อที่ dealer ใกล้บ้านและยูเทิร์นได้นะคะ
เดินได้ไหมครับ
<laughs> ได้ค่ะลูกค้า โอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่อ่า มาต่อกันที่เบาะนิดนึงนะคะ ของเราเนาะอ่า ตัวนี้เปิดเบาะได้โดยไม่ต้องเปิดกุญแจนะคะ เราหมุนกุญแจมาที่ตำแหน่ง seat แล้วก็กดเปิดเบาะได้เลย อ่า เด้งแล้วด้านหลังนะคะ อ่า ดูข้างในกันนะคะ U-box ใหญ่มากนะคะ U-box เนี่ยสามารถจุหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้เลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเก็บของได้เยอะมากขึ้นนะคะ โอเค อ่า เราเจอพี่ณะแล้ว เดี๋ยวมาหาพี่ณะกันค่ะ
ครับ
พี่ณะคะ เดี๋ยวมาแนะนำตัวนิดนึง
ครับ
พี่ณะมาจากไหนคะ
ครับจากพิธานพาณิชย์ปัตตานีนะครับ
โอเคค่ะ อันนี้คุณณะนะคะจากพิธานพาณิชย์ปัตตานีนะคะ
ครับ
ก็จริงๆเหลืออีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นพี่ผู้หญิงทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพี่เขากันดีกว่าค่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะซอ
สวัสดีค่ะ อ่าซออิ่มนะคะ จาก เอส พี เค สมุทรปราการค่ะ
อ่า อันนี้ซออิ่มนะคะ เอส พี เค สมุทรปราการ วันนี้ที่เราอยู่กัน อ่า ตรงนี้รู้สึกจะแนะนำตัวกันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกันนะคะ สวัสดีค่ะ